เมื่อกี้มีผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรมา
อืม
เขาบอกว่าจะทำยังไงให้ถูกใจบอกคุณไม่ต้องทำอะไรให้ถูกใจเลยเพราะถ้าคุณทำให้ถูกใจมันไม่มีทางถูกใจคนทุกคน
อืม
แต่คุณต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องมันอาจจะไม่ถูกใจเหมือนสิ่งที่นปช.พูดอาจจะไม่ถูกใจคนในพรรคเพื่อไทยแน่นอน แต่เมื่อเราคิดว่าเป็นสิ่งถูกต้องเราก็ต้องทำและเราต้องพูด เพราะนั้นจะไม่ใช้คำว่าถูกใจ แต่ต้องถูกต้องแล้วจำเป็นต้องยอมรับ
ถูกต้องใครอ่ะเพราะว่า
และ ถูกต้องก็คือต้องถูกต้องกับผลประโยชน์ประชาชน ถ้าเมื่อไหร่ผลประโยชน์ส่วนตัวขัดแย้งผลประโยชน์ประชาชนเราต้องปักหลักยืนให้ได้
อาจารย์คือตอนนี้คนมันพูดกันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างขบวนการมวลชนเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันจะต้องลิงก์กันจับมาให้ได้เพราะว่าถ้าขืนแยกกันเนี่ยหรือไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดเนี่ยมันจะเดินต่อไม่ได้หมายความว่าพรรคไม่มีมวลชนก็เดินไม่ได้มวลชนไม่มีพรรคมันก็จะเดินหน้าต่อไม่ได้แต่ว่าตอนนี้การตัดสินใจของพรรคเป็นการซึ่งเป็นการตัดสินใจของพรรคเนี่ยเขามองว่าเขาต้องทำแบบนี้เพื่อรักษาพรรค
มันไม่จำเป็นต้องเข้าใจพรรค
ไม่ต้องเข้าใจ
พรรคต้องเข้าใจมวลชน
โอเค
มวลชนไม่จำเป็นต้องเข้าใจพรรค ไม่มีเหตุผล ที่ต้องเข้าใจ
อืม
เพราะคุณต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ คำถามก็คือพรรคคุณจะเป็นพรรคแบบไหนคุณจะเป็นพรรคมวลชนเดินแนวทางมวลชนหรือเป็นพรรคของกลุ่มคน
ไม่อาจารย์คือในภาวะปกติอ่ะเราก็พูดแบบนี้ได้หมายความว่าอ่ะผมไม่ต้องแคร์พรรคหรอก วันหนึ่งอ่ะพรรคแบบ ไม่ทำตามที่มวลชนเนี่ยกำหนดไว้เราสัญญากันไว้
คืออย่างนี้นะจะบอกว่าเขาเรียกว่าความปรารถนาทางอัตวิสัยไม่ได้
โอเค
คนคนหนึ่งหรือพวกเราหลายคนภาพที่อยากเห็นคือเป็นภาพที่พรรค เรียกว่าไปกันกับมวลชนแบบที่หนูหริ่งพูด
อืม
ไปด้วยกันอย่างดี
อืม
นะนั่นเป็นความปรารถนา
อืม
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่
อืม
เราต้องยอมรับความเป็นจริง นะ เราไม่สามารถทำอะไรเกินกว่าความเป็นจริงได้ แม้เราจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ควรเกิด แต่เราไม่สามารถทำอะไรเกินกว่าความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นการรู้ความเป็นจริงจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
สมมติพรรคเนี่ยถ้าเขาจะทำให้เขาได้รับชัยชนะเขาต้องรู้ความเป็นจริง
อืม
ความเป็นจริงฝั่งระบอบอำมาตย์
อืม
ความเป็นจริงของภายในพรรคความเป็นจริงของมวลชนที่สนับสนุนคำถามแล้วเขาต้องกำหนดที่สอดคล้องกับความเป็นจริง
อืม
แต่ถ้าเขากำหนดไม่สอดคล้อง เช่นเขาคิดว่ามวลชนเนี่ยจัดการได้ แล้วมวลชนจะเห็นด้วยอันนี้แปลว่าไม่สอดคล้องอย่างอาจารย์ธิดาเนี่ยถามเรื่องพรบเนี่ยเวลาอาจารย์ลงพื้นที่นะ แม้กระทั่งเรารู้ว่าเราคิดถูกนะ เราคิดว่าเราเข้าใจประชาชนนะแต่เรายังต้องสำรวจตรวจสอบความคิดเขาตลอดว่าเมื่อ หลายวันที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วกับเดือนนี้เขายังคิดเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม